เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาคุยในส่วนของเรื่องของการเย็บก้นกระเป๋ากันนะครับคำว่าเย็บก้นกระเป๋าก็คือเป็นลักษณะแบบนี้ หมายถึงก้นกระเป๋าตัวตัวชิ้นนอกกับตัวชิ้นซับในนะครับ คืออย่างนี้ต้องเล่าเท้าความก่อนไอ้นี่คือไอ้นี่คือเป็นกระเป๋าที่เราทำออกมาแบบสำเร็จแล้วนะครับนะครับ ตัวชิ้นงานคือสำเร็จแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ถ้ามันไม่มีอะไรที่เราไม่คิดซับซ้อนมากเนี่ยก็เป็นอันใช้ได้ แต่มันจะมีอยู่กรณีหนึ่งก็คือว่าตัวซับในข้างในเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะเนี่ยมันสามารถที่จะดึงไอ้ตัวซับในเนี่ยออกมาแบบนี้ได้นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือตัวก้นของซับในสองด้านถูกไหมครับ มันสามารถจะดึงออกมาแบบนี้ได้ ทีนี้มันจะมีเคสหนึ่งก็คือว่าบางทีเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะรู้สึกว่าเวลากระเป๋าไปใช้งานแล้วเนี่ยมันมีความยุ่งยากอยู่แบบหนึ่งก็คือว่าเวลาเราล้วงหยิบของเนี่ยนะครับ บางทีกระเป๋าเนี่ยไอ้ตัวซับในเนี่ยมันติดตัวซับในเนี่ยมันติดออกมาด้วยติดมือนะครับ ทีนี้ทำยังไงดีเราบอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นช่วงหลังๆมาเนี่ยของทาง panrim เรานะเราก็จะมีการเย็บก้นกระเป๋าตัวเนี้ยตัวซับในตัวนี้ครับตัวมุมก้นตรงเนี้ยให้มันติดกับไอ้ตัวก้นตัวนอกนะครับ นั่นคือหมายความว่าเมื่อเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราดึงหยิบของหรืออะไรก็ตามเนี่ยไอ้ตัวซับในมันก็จะไม่ติดออกมา เพราะมันจะเพราะไอ้ตัวซับในก้นซับในเนี่ยกับก้นตัวนอกเนี่ยมันจะติดกันนะครับ เวลาดึงมันก็จะไม่ติดมือนะครับ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการในส่วนของการเย็บก้นนะครับ ตัวกระเป๋านะครับซับในกับชิ้นนอกนะครับ ให้มันอยู่ติดกันนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ขั้นตอนก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนเสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนที่เราทำการซ้อนนะครับ ชิ้นงานตัวซับในนะครับ กับตัวชิ้นนอกเนี่ยติดกันอย่างนี้ละนะครับ อันนี้คือชิ้นนอกนะครับ แล้วก็เป็นด้านผิดนะครับ แล้วก็ซิปซับในจะอยู่ด้านในแบบนี้ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ถ้าเพื่อนๆตามดูคลิปผมหลายต่อหลายตอนเนี่ยก็จะรู้ว่าพอเราซ้อนเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมีการเย็บข้างบนนะครับ ปากกระเป๋าเนี่ยเย็บรอบ แล้วก็จะมีการเว้นช่องไว้นิดนึงนะครับ แบบนี้เพื่อที่จะเอาไว้ดึงดึงผ้ากลับออกมา พอเราดึงกลับออกมาปุ๊บเนี่ยแล้วเราไปเย็บริมนะครับ เย็บริมด้านบนมันก็จะเสร็จเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นเลย แต่คราวนี้เราบอกว่าก่อนถึงขั้นที่เราจะไปทำการดึงออกมานะครับ หลังจากที่เราเย็บรอบแล้วเนี่ยนะครับ เราจะไม่ดึงก่อนผ่านช่องไอ้ตัวนี้ครับไปไหนละช่องนี้เราจะยังไม่ดึงผ่านช่องก่อนนะ เราจะทำการเย็บก้นก่อนเนี่ยเราดึงผ้ามาแบบนี้ครับนี่อันนี้ก็คือเป็นซับในในส่วนของด้านผิดนะครับ ตอนนี้นะ อันนี้คือซับในในส่วนของด้านผิดแบบนี้ แล้วก็นี่ชิ้นนอกในส่วนของด้านผิดนะครับ เรายังไม่ดึงออกมาก่อนนะ เราจะทำการเย็บชิ้นก้น วิธีการเย็บชิ้นก้นก็คือว่าแบบนี้ให้ดูนะ เดี๋ยวถอยหน่อยนะครับ คือเราก็เอาก้นซับในนะครับ อันนี้อย่าลืมนะเป็นด้านผิดทั้งคู่นะ ซับในก็เป็นด้านผิด ตัวนอกก็เป็นด้านผิดอยู่นะ เราก็เอาก้นเนี่ยนะครับ ด้านนี้เลยให้ตรงกันนะครับของซับในนะครับ กับชิ้นนอกเนี่ย เราอ้อมมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จับกลางให้ตรงกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาเข็มกัดไว้เลยนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ย จัดกึ่งกลางให้ตรงกันนะกึ่งกลางของไอตัวตัวซับในกับตัวก้นเนี่ยก้นซับในกับก้นตัวนอกเนี่ยให้ตรงกันแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้เลยติดอะไรไหมเนี่ย นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเย็บล็อกนะครับตรงนี้ เย็บตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องเย็บให้สวยก็ได้นะครับเย็บล็อกไว้เพราะว่าต้องการให้ยึดติดนะครับตัวก้นซับในนะครับกับตัวชิ้นนอกให้ตรงกันเท่านั้นเองเราก็เย็บนะครับให้อยู่ดูด้านนี้ดีกว่านะครับจะเห็นชัดกว่า นะครับเย็บเนี่ยอย่าให้มันเลยเส้นที่เราเย็บตัวก้นตรงนี้ไว้นะเส้นด้ายเนี่ยให้เราเย็บสูงขึ้นถ้าดูในคลิปนี้คือเย็บสูงขึ้นนะให้มันสูงขึ้นกว่าเส้นรอยเดิมเนี่ยตรงนี้เย็บระยะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไม่ไม่ได้ฟิกนะครับให้มันล็อกติดเท่านั้นเองนะครับอ่าคือฝั่งนี้นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเราก็หยิบก้นอีกฝั่งหนึ่งมาเนี่ย ก็คือจับก้น ก้นชนก้นนะอย่าลืมนะนะครับอ่า เราก็เอาก้น ชิ้นนอกแบบนี้นะครับ กับชิ้นซับในอยู่แบบนี้นะอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็อ้อมมาเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วก็ยึดกึ่งกลางมันจะมีกึ่งกลางอยู่เพราะมันจะมีรอยตะเข็บอยู่เห็นไหมครับเนี่ยตะเข็บอย่างเงี้ยตะเข็บของซับในกับตะเข็บของชิ้นนอกอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเราก็จับให้ตรงกันเลยอันนี้ก็สำคัญนะถ้าเราไม่จับกลางให้ตรงกันเนี่ยเดี๋ยวกระเป๋ามันเบี้ยวนะมันมันมีโอกาสที่มันจะเบี้ยวไอตัวซับในกับตัวนอกเนี่ยถ้าเราไม่เอาให้มันตึงกึ่งกลางชนกันนะ มันมีโอกาสเดี๋ยวมันเบี้ยวนะออกมาอ่ะเราก็กัดเข็มอย่างนี้เหมือนกัน เราก็ไปเย็บนะครับในส่วนของก้นตรงนี้นิดเดียวนะครับ เย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยไปดึง อ่ะเดี๋ยวไปเย็บก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของพอเย็บเสร็จแล้วจะดึงกลับออกมายังไงนะ โอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับไปทำการเย็บติดก้นมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะนะครับเนี่ยให้ลองดูสังเกตได้สี สีครีมครีมเนี่ยที่เราเย็บนะครับในส่วนของตัวซับในนะครับตัวก้นนะแบบนี้นะ เราก็เย็บล็อก กับตัวก้นของชิ้นนอกแบบนี้นะครับสองข้างเลยนะอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้ไปไหนละนี่นี่นี่นะครับให้ดู เพื่อนๆจะเห็นได้สีครีมครีมเนี่ยที่เราเย็บล็อกสั้นๆแค่นี้เองครับไม่ต้องยาวมากนะครับนิดเดียวล็อกเอาไว้นะครับตรงนี้ ก็เป็นลักษณะแบบนี้แล้วเราก็จะทำการนะครับ ดึงออกในส่วนของช่องที่เราเว้นเอาไว้นะครับแบบนี้นะให้ดูนะครับ ขั้นตอนเนี่ยมันก็ เหมือนกับขั้นตอนที่เราดึงออกตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราเพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่งเข้ามาเท่านั้นเองก็คือเย็บไอ้ตัวก้นตรงนี้ ก้นซับในกับก้นข้างนอกเนี่ยติดกันก่อนแล้วค่อยดึงออกนะครับเท่านั้นเองแล้วเราค่อยมาดึงนะครับสลับผ้ากับอย่างนี้นะครับอ่ะ เราก็ดึงออกมาจากผ่านช่องนี้แหละ นี่ครับพอดึงออกมาแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำการถ้าเพื่อนๆเนี่ยตามดูคลิปผมหลายๆตอนที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นขั้นตอนจบงานแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับเราก็มาจัดขอบกระเป๋าเนี่ยให้ตรงกันแบบนี้เท่านั้นเองแล้วก็เย็บโดยรอบนะครับ แล้วก็พอเย็บโดยรอบก็จะเป็นการเย็บปิดไอ้ช่องนี้ไปในตัวด้วยนะครับเท่านั้นเองแล้วทีนี้ พอผลลัพธ์ออกมาเดี๋ยวอันนี้ผมไปทำอีกทีนึงนะอันนี้ผมมาคุยเรื่องนี้เพื่อนๆฟังก่อน พอไอ้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราดึงชิ้นงานแบบนี้ ตัวก้นซับในเนี่ยมันจะติดละนะครับติดกับตัวนอกละมันมันโอกาสที่มันจะติดมือหลุดออเขาเรียกติดมือออกมาเนี่ย มันก็ยังมีแต่มันน้อยเพราะเวลาเราดึงปุ๊บเนี่ยมันติดกับชิ้นนอกแล้วเนี่ยชิ้นนอกก็จะตามมาด้วยเห็นไหมครับเนี่ยก้นชิ้นนอกจะตามมาด้วย มันก็คงยากขึ้นมันไม่เหมือนกับตอนแรกตอนแรกเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูนะ ชิ้นเนี่ยเห็นไหมครับตอนที่เราไม่ได้เย็บก้นเนี่ยพอเราดึงปุ๊บเห็นไหมครับซับในออกง่ายๆเลยนะครับก้นก็ไม่ตามมาด้วยก้นตัวนอกก็ไม่ตามมา มันก็แล้วแต่นะคือมันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่มันอยู่ที่ว่าเราเราแค่มองว่ามองว่าในแง่การใช้งานเนี่ย ไอ้แบบเนี้ย มันจะติดมือติดอะไรบางทีหยิบของหยิบอะไรเนี่ยโอ้มันก็จะตามมาด้วยนะครับ มันอาจจะรู้สึกว่าไม่สะดวกนะครับแต่ก็ไม่ผิดกฎอะไรนะแต่พอแบบนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย นะครับเวลาเพื่อนๆหยิบของหยิบอะไรเนี่ย มันจะโอกาสที่มันจะ ติดไอ้ซับในติดมือออกมาเนี่ยมันก็จะน้อยกว่านะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับเวลาไปทำกระเป๋าใช้เองเนี่ยนะครับก็เพิ่มขั้นตอนในส่วนของการเย็บตัวก้นเนี่ยเข้ามานิดนึง มันก็จะช่วยในเรื่องของตัวซับในที่มันชอบติดออกมาด้วยก็ได้นะครับลองดูนะ เอาไปปรับใช้งานดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนตรงนี้ผมก็จะไปเก็บงานตรงนี้ต่อนะครับก็คือเย็บโดยรอบปากกระเป๋านะครับตรงนี้ซึ่งขั้นตอนเย็บโดยรอบตรงนี้เนี่ยทุกคลิปของผมเลยนะถ้าจะเป็นลักษณะกระเป๋าทรงแบบนี้นะที่ผมทำลงใน Facebook ใน YouTube เนี่ย ก็จะมีบอกอยู่เพื่อนๆไปหาดูได้นะครับตรงนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ฝากไว้สำหรับคลิปในตอนนี้นะครับในส่วนของการเย็บก้นกระเป๋านะครับให้ติดกันนะครับเพื่อนๆลองไปนำนำไปใช้งานดูได้นะครับตรงนี้